คู่บิ๊กแมตช์แมนซิตี้ เรอัลมาดริดคืนนี้ แมนซิตี้นี่จะได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือ เรอัลมาดริดไปเยือนแมนซิตี้นี่ไม่เคยชนะเลยนะครับ อืม และเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า แล้วเกมนี้ความพร้อม แมนซิตี้ตัวก็ค่อนข้างพร้อมกว่าเดิมครับ มี โรดี้ครับตัวสำคัญที่ยังเจ็บอยู่ แล้วเรอัลมาดริดนั้นก็ ก็กองหลังก็จะเจ็บมีโรดิโก้ อาราบา คาบาคาว พวกนี้ ตัวอื่นๆ บิลลิงแฮม เอ็มบัปเป้ เวเนซิอุสนี่พร้อมลุย แต่เกมนี้เชื่อว่าแมนซิตี้จะชิงความได้เปรียบเล่นในบ้านเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ครับ แล้วก็ พยายามเข้ารอบให้ได้นะครับ เชียร์แมนซิตี้นะครับวันนี้เชียร์เพราะว่าดูแล้ว ไม่เสมไม่ไม่เสมอก็ชนะแหละครับ ผมว่า